นะ
ตั้งโซนโถคิดมาก
เบาลงหน่อยก็ได้มันแข็งแล้ว
จอดเอา
มาดูกล้องครับ โอ้ตรงนั้นเลยครับบอยว่า ไม่ต้องเข้าดีครับมือตีแม่นครับ
อะไรนะ
มาดูครับผอสวนครับ โอ้ติดคืนครับ บอยเปลี่ยนครับ พอ ลุงเดชเปลี่ยนครับ กองข้าวมาตีเลยครับลูกนี้ตั้งท่าแล้วก็หยอกคืนมาครับโอ้ออกสองใบครับตัวเองออกด้วยครับ บอยต้องเข้าครับลูกนี้ บอยท่าแสะหยอกคืนมาครับ ยังครับ มาดูกล้องครับใบสุดท้ายครับ กล้อง drop โอ้ drop อยู่ตรงนั้นเลยครับ มาดูครับผอตีเปลี่ยนครับผอพลเดชครับ ตั้งท่าแล้วก็ยกขึ้นมาครับติดไว้ด้วยครับสองแล้วครับ
เสียสี่
น่า
เสียสี่
สามครับ
เสียสี่ไปเลย
พอเก็บสี่ครับได้
โอมเพียงแว้นมาเตะเป้าเลย
ได้โอ้หยุดลุง